สวัสดีครับผม Jayer จากทีม Attack All Around PUBG ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเมาส์ระดับตำนานที่พลิกโฉมการออกแบบใหม่อย่าง G502X นะครับ แล้วก็ซึ่งเจ้า G502X นี้ก็พัฒนาและอัปเกรดมาจากรุ่นเก่าที่เป็น G502 ธรรมดานะครับ โดยเจ้า G502X จะมีทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น G502X ธรรมดา ตัวที่ 2 จะเป็น G502X Lightspeed นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นรุ่นท็อปของรุ่นนี้เลยก็คือ G502X Plus โดยเราจะมาเริ่มที่ G502X ก่อนนะครับ สำหรับ G502X จะเป็นเมาส์มีสายธรรมดานะครับ โดยเมาส์ตัวนี้จะมีลักษณะที่โดดเด่นที่ดีไซน์นะครับ เป็นดีไซน์ที่สวยแล้วก็จับถนัดมือ แล้วก็มีน้ำหนักที่เบาอยู่ที่ 89 กรัมนะครับ โดยดีไซน์ใหม่เนี่ยจะปรับให้ทันสมัยเข้ามือมากขึ้น มาพร้อมสวิตช์ Hybrid Optical Mechanical ให้ความทนทานและรวดเร็วเพิ่มขึ้น แล้วก็เรื่องเซ็นเซอร์นะครับ จะเป็นเซ็นเซอร์ Hero 25K เกรดทัวร์นาเมนต์เหมาะสำหรับการแข่งขันหรือว่าเล่นเกมทั่วไปนะครับ แล้วก็มีปุ่มล้อเป็น Hyper Scroll นะครับ แบบใหม่ซึ่งเร็วมากๆเลย ส่วนเรื่องการตั้งปุ่ม macro นะครับ สามารถตั้งได้ถึง 13 ปุ่มควบคุมนะครับ มีตรงนี้นี่แล้วก็โอ้โหเยอะไปหมดเลยครับ และความจำ onboard นะครับ สามารถตั้งได้ถึง 5 โปรไฟล์ แล้วตัวต่อไปจะเป็น G502X Lightspeed นะครับ โอ้ wireless ซะด้วย โดยตัว G502X Lightspeed เนี่ยนะครับ จะเป็นเมาส์เหมือนตัว G502X เลย แต่ว่าจะเป็นตัว wireless เป็นรุ่นปรับปรุงที่มีการตอบสนองเร็วขึ้น 68% จากรุ่นก่อนนะครับ แล้วก็อัปเดตระบบ Lightspeed ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ เพราะว่าตัวที่ผมสนใจก็คือ G502X Plus ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย เก็บก่อนตอนนี้ โดยตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ท็อปสุดของรุ่นเราเลยนะ มันจะเป็นเมาส์ wireless เหมือนกัน แต่แตกต่างกันตรงที่ตัวนี้มีไฟนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเปรียบเทียบระหว่าง G502X Plus กับตัว G502 Lightspeed นะครับ ผมรู้สึกเหมือน มันจะเหมือนกันหมดเลยอ่ะ น่าจะต่างกันที่ขนาด นิดนึง น่าจะนิดนึงนะ ผมรู้สึกเหมือนว่าตัวนี้จะค่อนข้างเล็กกว่า เป็นตัว G502X Plus เล็กกว่าตัว Lightspeed แต่สิ่งที่แตกต่างกันแบบชัดเจนเลยก็คือตัว 502X Plus นี้จะมีไฟ LGB ขึ้นมานะครับ ซึ่ง
RGB พี่ไฟ RGB
RGB เหรอ ทำไมไม่เขียน LGB อ่ะ
อ่า
แต่สิ่งที่แตกต่างแบบชัดเจนของ G502X Plus กับ G502X Lightspeed ก็คือ G502X Plus จะมีไฟมาให้ มันคือไฟ RGB นะครับ โดยอายุแบตเตอรี่สามารถใช้ได้ยาวนานถึง 120 ชั่วโมงสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิว Logitech G502X ทั้ง 3 รุ่นนะครับ มาพร้อมกับ 2 สีสามารถเลือกใช้ได้มีสีดำและสีขาวนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจผมด้วย Jayer TV แล้วก็อย่าลืมไปหาซื้อมาใช้กันนะครับ